สืบเนื่องจากที่มีนะครับมีข่าวว่ามีในเรื่องของการกลุ่มบุคคลเนี่ยตั้งในเรื่องของกลุ่มเว็บเพจหรือไลน์กลุ่มก็ดีในเรื่องของด่านเชียงใหม่เพื่อเป็นการชี้ช่องเบาะแส ว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ย ตั้งด่านตรงจุดไหนนะครับเราก็ได้ตั้งทีมในเรื่องของการสืบสวน ติดตามหา กลุ่มแอดมิน แล้วก็ในวันนี้เนี่ยได้ตัวนะครับเผอิญเป็นเยาวชน นะครับก็เลยในส่วนหนึ่งได้นำเรียนปรึกษาทางผู้บัญชานะก็เพียงว่า ในส่วนนี้เนี่ยนะก่อนอื่นเนี่ยก็จะขอให้ทางสารวัตรมุ้ยวรชัยเนี่ยอธิบายความเป็นมาของด่านนะมีเป็นมาเป็นไปยังไง
นะครับ เรื่องของ ด่านนะครับ หรือกลุ่มหรือเพจต่างๆนะครับ ก็มีอยู่หลายกลุ่มนะครับที่รายงานเกี่ยวกับการตั้งด่านนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้กลุ่มที่ได้มานะครับ ก็คือในส่วนของกลุ่มลับนะครับของด่านเชียงใหม่
นะตามจอภาพครับนะ
ตามจอภาพนะครับ ซึ่งกลุ่มตัวนี้นะครับ ก็ก่อนไปลงข่าวนะขอให้เซ็นเซอร์อันนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของชื่อนะครับ ซึ่งกลุ่มตัวนี้นะครับมีสมาชิกอยู่นะครับ
53,000
53,525 คนนะครับ ซึ่งสมาชิกที่เข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ คนไหนที่ไปเจอด่านเนี่ยก็จะเอาข้อมูลมาลงที่นี่ แล้วก็มีการแชร์กันนะครับทำให้ คนที่เป็นสมาชิกเนี่ยเอาไปใช้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยคนที่มีผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยอาศัยข้อมูลตรงเนี้ยครับในการหลบด่านนะครับ หรือใช้เป็นช่องทางในการทำผิด เช่น อาจจะมีการชิงทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าตรงไหนมีด่านบ้าง ก็ใช้ข้อมูลตรงเนี้ยเป็นตัวตัดสินใจในการ นับประกอบการกระทำผิดนะครับ ก็เป็นจุดเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาชญากรรมขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ในส่วนของคนนี้นะครับ ก็คือเรา ยอมรับนะครับว่าเป็นผู้ดูแลนะครับ
แอดมิน
เป็นแอดมินตัวจริงเลยนะครับ ที่เปิดกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตั้งเป็นกลุ่มสมาชิกนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มด่านเชียงใหม่ เสร็จแล้วก็จะตั้งกลุ่มนะครับแอดมินด่านเชียงใหม่ขึ้นมาอีก ซึ่งมีผู้บริหารในกลุ่มอยู่ประมาณ 6 คน เพื่อใช้ในการบริหารคนสมาชิกทั้งหมด
50,000
50,000 กว่าคนเนี่ยนะครับ ก็ณตอนนี้ก็ ในกลุ่มเนี้ยนะครับ ทางนี้ก็รับสารภาพแล้ว
คือผมขอโทษตำรวจเชียงใหม่ทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ คือรู้เท่าไม่ถึงการครับ ขอให้สังคมวอนสังคมขอให้ ตำรวจทุกท่านให้อภัยผมด้วยนะครับผมครับ
นะแล้วก็จะปิด นะเว็บเพจอันนี้
ครับ ผมจะปิดแล้วครับคือไม่ต้องทำหรอกครับมันไม่ดีครับ
นะ นะ แล้วก็ในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งนะซึ่งเป็นกลุ่มไลน์เนี่ยตอนนี้เราก็ได้เบาะแสนะครับก็คงเร็วๆนี้นะถ้ายังไม่เลิกนะครับในเรื่องของด่านเชียงใหม่ก็คงได้พบกันนะครับในส่วนนี้
ผมก็
นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของผู้ที่คิดจะทำเรื่องนี้ มันเป็นดาบสองคมในส่วนที่มันก็ดีอีกส่วนหนึ่งมันก็ถ้าคนเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย ในทางมิจฉาชีพเนี่ยเอาไปหลบด่านหรือไปใช้ในเรื่องการก่ออาชญากรรมแล้วเนี่ยมันก็เป็นอันตรายกับประชาชนสังคมทั่วไปครับ โอเคนะครับ
ท่านครับแจ้งข้อหาอะไรครับ
นะฮะตอนนี้เนี่ยก็เพียงว่าเราได้นำเรียนทางผู้บัญชาการระดับสูงของตรท่านบอกว่าเป็นเยาวชนเนี่ยถ้าขออภัยกับทางสังคมเนี่ย นะครับตอนนี้ก็จะคุมประพฤติก่อนจริงๆนะแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็คงต้องเฝ้านะครับเฝ้าติดตามความประพฤติของเขาอีกสักระยะหนึ่ง
อ๋อคือเรียกมา ทำประวัติว่ากล่าวตักเตือน
ครับนะฮะในส่วนนี้ครับก็ให้ความร่วมมือดีแล้วก็ ตำรวจจะได้เอาเป็นอะไรนะให้ช่วยพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีหรือ ในเรื่องไฮเทคของตำรวจต่อไปครับ
นะครับจากข้อมูลเนี่ยในจังหวัดเชียงใหม่มีทั้งหมดกี่เว็บ
นะฮะ
กี่
ตอนนี้เนี่ยเยอะ
เยอะ เยอะครับ
เยอะ
ประมาณ
มันมีกลุ่มย่อยต่างๆที่เฉพาะกลุ่ม
นะ ฮะ
แต่ว่าคำสั่งจากนี้คือจะกวาดล้างทั้งทุกกลุ่มเลย
จากทุกหมู่ทั้งหมด ครับ
ถึง10นะครับคร่าวๆ
โอ้
20
ก็มากกว่า 10
มากกว่า10 ครับ
ถึง30ไหมครับ
นะฮะ
ไม่
นะตอนนี้ที่เท่าที่รู้เนี่ยประมาณ20